แม่นหยังน้องต่าย
เขาขายหมูปิ้งนี่เขาบ่ย้านขาดทุนบ่
ขาดทุนจั่งใด
นี่แหละเขาขายหมูปิ้งเขาติดใส่ราคาใส่สิบห้าบาท
อ้าวคือว่าขาดทุน
เอ้า เขาเห็นนักท่องเที่ยวมาหลายเขาบ่เว้าราคาขึ้นบ่
บ่แหล้ว
อ้าว
ก็ตามป้ายเลย
คือ คืออยู่บ้านนี่บ่ได้ติดราคาเดะ
อ๋อ
บ่ได้ติดราคาแล้วก็ถ้าไปเห็นนักท่องเที่ยวนี่แฮ่งเว้าแฮ่งเว้าเอา
ติ
แม่น
นักท่องเที่ยวมานี่เว้าเว้าขึ้นเลย
แม่น
สมมุติว่าคนบ้านเราเดะคนบ้านเราไปซื้อเดะ
คนบ้านเราไปซื้อก็ราคาจากสิบพันก็เป็นสิบพันแต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวก็คือ จากสิบพันเป็นซาวบาทเลยเป็นซาวพัน
ป๊า ด
เคยเห็นมาแล้ว
น้อง น้องต่ายมามานี่เคยเคยถูกโกงบ่
บ่เคย เพราะว่ามันมีราคาเดะ
อ๋อมันมีราคาบอกเลยเนาะ
แม่น
คือจั่งร้านเห็นบ่ร้านน้อยน้อยน่ะน้องต่ายสามสิบเก้าบาทน่ะ
อืม
เห็นบ่เขาติดป้ายดีบ่
ดี เพราะว่ามันจั่งแบบ มันจั่งสิโกงกันบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีราคาอยู่แล้ว
ชัดเจนบ่
แม่น
ยุ่งยากบ่น้องต่ายคิดว่าการติดป้ายแบบนี้
บ่ บ่ยุ่งยาก
อืม
สำหรับน้องคิดว่ามันเป็นความสะดวกสบาย
อืมเห็นก็ย่างไปซื้อเลยเนาะคันว่าบ่พอใจก็
แม่น บ่ซื้อ
บ่เอา
แล้วก็บ่ถามกันอีก
อ๋ออ้อน้องต่ายว่า <laughs> เขาบ่ขาดทุนบ่เขาติดป้ายโอ้คันคันว่าคันว่าบ่ติดป้ายนี่ได้กำไรบ่จั่งใด
แม่น ผู้ติดป้ายบางคนเด้เขาก็เว้าเอา
อ๋อเห็นนักท่องเที่ยวสิมีมีเงินแหน่นี่ก็
แม่น บางคนนี่เขาจับ เขาจับใส่ถุงแล้วเขาก็ เขาก็บ่เอาก็สิบ่ได้นะ เพราะว่าเราได้จับใส่ถุงแล้ว
อ๋อ เออจับใส่ถุงแล้วก็จั่งเอิ้นราคาจั่งซี้เนาะเออคันว่าคันว่าเห็นคนบ้านเจ้าของคือจั่งน้องต่ายไปซื้อนี่ก็สิบพันก็ขายสิบพัน
แม่น
คันเห็นแบบมีเงินมีเงินแหน่นักท่องเที่ยวนี่ก็เป็นซาวพันจั่งซี้บ่โอ้แบบนี้ก็มีเนาะ
บ่เอา แม่น แฮะ ขนาดเราจ่ายค่าของแล้วเขายังว่าบ่ทันจ่าย
จ่ายค่าของแล้วก็ว่าบ่ทันจ่าย
แม่น
กลกลยุทธ์แบบนี้ก็มีติ
มี ข้อยเคย ข้อยเคยเจอมาแล้ว
โอ้วิธีการขายแบบใหม่บ่
แม่น
ป๊าด
คันว่าสิเบิ่งกล้องเบิ่งหยังก็บ่มีฮอดกล้องวงจร
เออน้องต่ายเนาะสงสัยว่าเป็นหยังคนไทยคือติดป้ายพี่น้องมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิพาเพิ่นย่างไปเบิ่งเนาะว่าทุกร้านมีป้ายบ่ประเทศไทยนี่เน้นเดะน้องต่ายเรื่องร้านเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายสิย่างอ้ายสิพาย่างไปเบิ่ง
อืม
ก็สิพาน้องต่ายย่างนะครับสาวลาวนะสงสัยว่าเป็นหยังประเทศไทยคือติดป้ายมาทางพี่น้องอ้าวสิพาเบิ่งว่านี่เห็นบ่น้ำน้ำเปล่าน้องต่าย
ไส เด้สิบบาท
เนี่ยน้ำ สิบบาทเลย
แม่น
นี่หมากไม้ก็ติดเบิดเดะพู้นป้ายราคา
หั้นเด้น่ะ
โอ้ ร้านนี้บ่เจ้ามาซื้อเมื่อกี้เนี่ย
แม่
ฮะ ถ่ายให้ โอ้ สบายดี ให้ถ่ายให้ นี่น้องต่ายนี่เทิงก็มีป้ายมัน มีป้ายเบิดเลยเดะ
แบบ ก็คือชัดเจนทุกอย่างอะนะ
แม่น
แม้แต่ราคาอาหาร อู้ ยังอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เขาเอิ้นไส้กรอก
คือหมุนว่ะ หมุนหมุนเฮ็ดหยัง
ไส้กรอก เนี่ยป้ายราคานี่เดะราคามัน ไม้ละห้าบาท ห้าบาท สิบห้าบาทสิบห้าบาท
อ๋อ
เพิ่นว่าหมุนเฮ็ดหยัง
โอ
บ่ต้อ้งห่วงเมืองไทยคือแบบ
บ่ต้องย้านเขาโกงเนาะ
คัน คันบ่มีอะน้องต่าย น้องต่าย
ฮะ
ร้านใดที่บ่มีป้ายร้านใดที่บ่มีป้ายน่ะ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้เดะ เพิ่นสิเฮ็ดว่า <coughs> เพิ่นสิบ่ให้ขายเดะ
อ๋อ แม่นบ่เป็นหยังคือว่าบ่ให้ขาย
เออ เอ้า กฎหมายไทยบังคับให้ใส่ป้ายเด้อน้องต่าย
อ๋อ
กฎหมายไทยบังคับใช้เดะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเขาเจ้าอยากติดเองนะจริงถ้าไผไผแบบบ่ติดป้ายนี่ก็คือบ่ให้บ่ให้ออกออกอยู่ในตลาดบ่ให้บ่ให้ขายอยู่ตลาดเขา
อ๋อ
มีมานี่มานี่น้องต่าย เบิ่งหม้องหม้องนั่งเขานี่
ใส่
เขาให้นั่งแบบให้นั่งให้ นั่งกินข้าวกินหยังก็ได้เดะนี่
อ๋อโอ้
เห็นบ่บ่อนนั่ง
ผู้หญิงสูบยา
ฮะ
ผู้หญิงสูบยา
โอ้ผู้หญิงสูบยา จริงๆนะจริงๆนะเขาบ่ให้ดูดบุหรี่เดะ จริงๆเขาบ่ให้ดูดเลยน่าจะเป็นคนจีนเขาเจ้าน่าจะเป็นคนจีนน่ะ นี่นั่งได้เด้น้องต่าย นั่งได้เด้นี่
นั่งได้บ่
แม่น
เบิ่งข้อยสิมานั่งเบื้อง
นั่ง
เอาพี่
ในความเป็นจริงเขาบ่ให้เดะเขาบ่ให้ดูดบุหรี่เดะ แหน่
นั่งได้บ่
นั่งได้
ฟ้า
เป็นเป็นเป็นเหล็กเนาะ โอ้อยู่จุดนี้น้องต่ายรู้บ่ว่าอยู่ไสนี่
บ่รู้
อ้ายให้เดา อ้ายเชื่อว่าน้องต่ายเคยมาแล้วเทื่อหนึ่ง จำได้บ่
โอ้
จำได้บ่อยู่ไส
จำได้
อยู่ไส
ประตูน้ำ
ฮะ
ประตูน้ำ
น้องต่ายเห็นป้ายบ่น่ะป้ายใหญ่ๆน่ะ
เห็น
เห็นป้ายบ่
เห็น
เขียนว่าจั่งใด
อ่านบ่เป็นแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษ
อ่านบ่เป็น สยามพารากอน ไปอ้ายสิพาไปเที่ยวเบื้องนี่
อ๋อ
น้องต่ายมาเบิ่งต้องมามามาสยามต้องมามาเที่ยวเมืองนี่ เนี่ยเป็นธนาคารเนี่ยน้องตาย
ว้าวโอ้ธนาคารคือใหญ่แท้อ้าย
มาพี่มาพี่มาพี่ ธนาคารคือใหญ่แท้เอ้า
อ๋อ
ธนาคารเป็นหม่อง แหล่งเก็บทรัพย์สินมันก็ต้องใหญ่อยู่แล้วไปพี่ไปเลย อู้ต้มยำกุ้ง
อิหยัง ต้มยำกุ้ง ขะไข่บ่
ต้มยำกุ้ง ฮะ
ไข่เอาบ่
เป็นป้ายโฆษณาเพิ่น
อ๋อ
ติดป้ายโฆษณา อ่าป้าน้องตายมาเบิ่งห้างของคนไทย มาเบิ่งห้างเสื้อผ้า เสื้อผ้าเสื้อผ้า โอ้โซนนี้ก็มี มีห้างโซนนี้ก็มีห้าง
บ่
ตายสิซื้อเสื้อผ้าบ่
บ่
ฮะ
บ่ถามเพิ่น
ซื้อหรือบ่ซื้อ ซื้อหรือบ่ซื้อ
บ่ซื้อนะ เบิดอะ
ฮะ
เบิดอะ
อิหยังเบิด
งั้นแหละ
เงิน
<laughs> เห็นอิหยังก็อยากกินไปเบิด
เงินเบิดน้องตาย
กินเก่ง ก็บ่ทันได้เบิดดอกแต่ว่าปะไว้เด้บัดมาบัดหน้าเด้
ตอนแรก อ๋อเอาไว้กินเนาะ นี่เกิดมีแต่คู่งาม เห็นบ่ราคาน่ะ
สองร้อย
สองร้อย สองร้อยห้าสิบ
อืม
นี่ โอ้เสือมันจะงามเนาะ นี่ชุด อู้ หนึ่งร้อยห้าสิบน้องตาย
ไส
นี่ ชุดผู้ชายชุดแบบฝรั่งฝรั่ง ขนาดน้องตาย
หือ
ขนาดถุงเท้าก็ยังมีป้าย
ป๊าดโถ
มานี่มานี่เออ
อืมเสื้อตัวนั้นราคาเท่าไหร่วะคือบ่เห็น
ไหน
สีขาว
ต้องเบิ่งหน้าร้านป้ายหน้าร้าน มันมีป้ายบอก
เออเขาบ่ให้ถ่ายรูปเดะ
ฮะ
เทเข้ามาห้ามถ่าย
ใช่
นั่นเด้
อ๋อร้านนี้ห้ามถ่ายรูปบ่ บ่แม่น ห้ามเปลี่ยนคืน
บ่
ห้ามเปลี่ยนคืน อู้นี่นี่นี่เห็นบ่ป้ายเต็มเลยร้านนี้ กางเกงช้าง
จักสิซื้อเสื้อแบบใด เบิ่งสิเบิ่งเสื้อก่อน ซื้อไปฝากอ้ายโน่เลามักใส่
โอ้
<laughs>
นี่แว่นตาก็มีป้ายด้วยนี่ โอ้แว่นตาร้อยหนึ่งน้องตา นี่ ว่ะ ติดป้ายแบบคือเจ้าพอใจซื้อก็ซื้อเนาะ
แม่น
เบิ่งป้ายราคาป้ายมา นี่เห็นบ่น้องตายสามร้อยนี่เจ้าพอใจซื้อก็ซื้อนี่ เจ้าบ่พอใจซื้อก็บ่ต้องซื้อเนาะเขาแบบ ชัดเจนเนาะ
แม่น
ชัดเจนอีหลีประเทศไทย โอ้ย้านขาดทุนบ่
แม่น
ฮะ
ย้านเขาขาดทุน
คันว่าเสื้อนี่เสื้อนี่โตโตสามร้อยนี่ นักท่องเที่ยวเดะ
หึ
คันนักท่องเที่ยวเดะ
ฮ้วย ห้าร้อย
โอ้นี่คู่ละยี่สิบห้าบาทเดะรองเท้าคู่ละยี่สิบห้าบาทคันนักท่องเที่ยวเดะ
บ่โอ้ บ่รู้แหละ
ฮะ
ซาวห้าบาทนักท่องเที่ยวห้าสิบบาท
เออคัน <laughs>
<laughs>
ปรับเองจั่งซั้นเด้อบ่
แม่น
โอ้อยู่เมืองไทยปรับบ่ได้เด้อเมืองไทย โอเคครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าพาน้องต่ายมาอ่าเบิ่งป้ายราคา
อันนี้ราคาเท่าไร
สินค้านะครับผมเนาะคือน้องต่ายสงสัยเด้ครับว่าเป็นหยังเนาะอ่าคนไทยคือติดป้ายเนาะบ่ย้านขาดทุนบ่เนาะมื้อนี้น้องต่ายก็เลยพามาเบิ่งนะครับผมโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็
อันนี้ราคาเท่าไรคะ อันนี้เท่าไร สองร้อย
มีหยังหลายครับผมก็ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ